หน้ามาแล้วเนี่ย ครับก็ต้องเริ่มจากเรื่องของภาพรวมธุรกิจน้ำผลไม้ก่อนแล้วกันนะครับจริงๆในแง่ของทิปโก้เองเนี่ยเราก็มองว่า มันยังมีโอกาสในตลาดน้ำผลไม้เยอะนะครับก็เนื่องจากว่าคือถ้าเกิดเทียบในแง่ของการดื่มน้ำผลไม้ของในประเทศเราเองครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเราเองเนี่ยก็ยังดื่มน้ำผลไม้ค่อนข้างน้อยมากในอัตราส่วนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับต่างประเทศนะครับต่างประเทศเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตของตลาดน้ำผลไม้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ต่อเนื่องทุกปีแม้กระทั่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาเองก็ยังมีการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ยังมองว่าในแง่ของธุรกิจน้ำผลไม้เนี่ยก็ยังน่าจะเติบโตอีกอย่างก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับโควิดเองก็เริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะครับคนก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยภายนอกมากขึ้นนะครับก็นี่ก็เป็นหน้าที่ของแบรนด์นี่แหละที่จะตอบโจทย์ในแง่เรื่องของกลยุทธ์ที่จะตอบโจทย์ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในแง่ของตลาดน้ำผลไม้ในประเทศเองนะครับก็ถือว่าก็ยังไม่ได้เติบโตมากนะก็มีการอัตราการลดลงพอสมควรนะครับซึ่งแน่นอนครับมันก็มาจากเรื่อง2เรื่องนะครับที่ทางแบรนด์เนี่ย address เป็นหลักนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ ผู้บริโภคปัจจุบันนะครับที่เคยดื่มนะก็เลิกดื่มไปหรือว่าดื่มน้อยลงเนื่องจากอาจจะมีเครื่องดื่มอื่นๆเข้ามาเป็น choice ให้เขานะครับสองก็คือเรื่องของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่เราเองก็พยายามจะเข้าไปในตลาดนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เขายังไม่ได้ดื่มน้ำผลไม้มากนักนะครับอันนี้ก็เป็น2เรื่องที่เป็นโจทย์หลักที่ของแบรนด์ที่พยายามที่จะเซตขึ้นมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นโอกาสดีหลังจากโควิดก็คือในแง่ของเทรนด์การรักษาสุขภาพมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้แหละก็จะเป็นเทรนด์หนึ่งในการที่เราจะไปจับแล้วก็นำมาใช้เป็นกลยุทธ์ของแบรนด์เรื่องหนึ่งในการที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ย หันมาดื่มน้ำผลไม้กลับมาดื่มน้ำผลไม้มากขึ้นนะครับถ้ากลับมาในแง่ของกลยุทธ์ของแบรนด์นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เรามีโจทย์2เรื่องโจทย์เรื่องแรกคือเรื่องของในแง่ของกลุ่มคนที่เคยดื่มแล้วเลิกดื่มไปหรือว่าดื่มน้อยลงเนี่ยอันที่จริงเนี่ยเรามีการ launch ไม่ว่าจะเป็น Product หรือแคมเปญต่างๆในช่วงก่อนหน้านี้ที่ออกมานะครับอย่าง Product เนี่ยเราก็มีตั้งแต่เรื่องของน้ำผลไม้ที่ less sweet หรือว่าหวานน้อยนะครับซึ่งมันเป็นการกรรมวิธีในการที่เอาความหวานออกจากน้ำผลไม้ธรรมชาติของเรานะครับซึ่งน่าจะตอบโจทย์กับทางผู้บริโภคที่อาจจะติดเรื่องหวานนะครับแล้วก็เราเองเราก็มีเรื่องของวิตามิน juice นะครับก็คือเรื่องของ juice ที่เติมวิตามินนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าจะช่วยผลักดันให้แง่ของคนที่เคยดื่มมีสีสันมีเครื่องดื่มอื่นมากขึ้นหรือแม้กระทั่งในแง่แคมเปญเราก็เพิ่งจะ launch แคมเปญที่เกิด usage ใหม่ๆขึ้นมาเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเรื่องของบาริสต้าแคมเปญนะครับซึ่งเป็นการที่ make usage ใหม่ๆให้กับทางผู้บริโภคกลุ่มเดิมๆเนี่ยมีความสนุกมากขึ้นในการ ดื่มน้ำผลไม้นะครับ อันนั้นคือกลุ่มแรกโจทย์แรกที่ทางแบรนด์เนี่ยพยายามจะ set strategy ในการที่จะกำหนดแล้วก็ช่วยตอบโจทย์เรื่องนั้น 2 คือเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เราพยายามจะนำเรื่องของ emotional นะครับเข้ามาจับกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราอาจจะพูดเรื่อง functional เยอะหน่อย แต่ปีนี้จริงๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วและเริ่มมีการที่เอาเรื่องของ emotional เข้ามาจับในเรื่องของ strategy ของแบรนด์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือง่ายๆ ในแง่ของนักการตลาดในแง่ของแบรนด์เนี่ยก็ต้องพยายามพูดจาภาษาเดียวกับวัยรุ่นนะครับ เข้าไปอยู่ในบริบทเขาเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เขาเป็น mood and tone ของเขา อันนี้ก็คือเป็นโจทย์หลักของแบรนด์ที่จะ พยายามจะทำไงก็ได้ให้ทางผู้บริโภคที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเข้ามาดื่มน้ำผลไม้มากขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับมองมันเป็น 2 กลยุทธ์ หลักเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของแคมเปญในวันนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือแคมเปญเรื่องของ More Than Juice นะครับคำว่า More Than Juice เนี่ยก็คือมากกว่าน้ำผลไม้มากกว่าการดื่มน้ำผลไม้ มันคืออะไรมากกว่าคือเราเริ่มพยายามจะเติมเรื่องของความสนุก ความมันความอาจจะเป็นปาร์ตี้นู่นนี่นั่นเข้าไปในแง่ของเรื่องของการดื่มน้ำผลไม้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับมันก็คือมีความสนุกมากขึ้น แล้วก็พูดจาภาษาเดียวกับวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ
Consumer ต่างๆเนาะแล้วก็ไปดูว่าอะไรที่มันเป็นกระแสเป็นเทรนด์บ้างนะคะ เราก็ไปพบว่า เรื่องน่าสนใจหลากหลายเรื่อง ทีนี้เราก็เลยหยิบ take มาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่พวกคนวัยรุ่นเนี่ยชอบมีศัพท์ในการพูด พูดเป็นศัพท์เป็นเทรนด์นะคะแล้วก็เป็นกระแสแบบปากต่อปากไปเราก็เลยหยิบมาคำหนึ่งก็คือคำว่า holics holic เนี่ยมี meaning ในเรื่องของเวลาที่คนเราเนี่ยชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีความนิยมชมชอบในสิ่งนั้น มีความต้องการเป็นประจำจนถึงขั้น addict ก็ง่ายๆ simple เลยค่ะ ก็คืออยากจะให้เชิญชวนคนเนี่ยให้เข้ามาชื่นชอบน้ำผลไม้ทิปโก้นะคะ แล้วก็มีความ addict ก็ TipcoHolic ค่ะ
ให้มันขาดไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกนอกจากคุณประโยชน์แล้ว
ใช่
ปีนี้เอาจริงแน่นอนเรื่องของ emotional ความสนุกสุดเหวี่ยงความเมามันนะฮะถึงได้เกิดผับผลไม้แห่งนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ฮะพอแบรนด์ต้องการสื่อสารกับกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ คืออยากจะทราบว่าการตลาดของทางทิปโก้เองเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับคุณสุพิชา
อย่างที่บอกนะคะก็คือการที่เราตั้งต้นที่จะคุยกับกลุ่มคนรุ่นใหม่เนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งโจทย์ว่าทำไงเราถึงจะเปลี่ยนฉีกกฎในเรื่องของการสื่อสารกับผู้บริโภคให้มีความแปลกแหวกแนวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นตัว TVC กับหรือแคมเปญหรือแบบ Social Asset Content ต่างๆที่ออกไปเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของความ cool ความ fun แล้วก็ความ active แล้วก็พวก tools ต่างๆที่ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องมือนะคะก็จะต้องมีในเรื่องของการ fast response เพราะว่าวัยรุ่นสมัยเนี้ยช้าไม่ได้รอไม่ได้นะคะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเรามีในเรื่องของการนำตัวพรีเซนเตอร์ใช้ตัวพรีเซนเตอร์ขึ้นมาเป็นตัวแทนในการสื่อสารกับวัยรุ่นด้วย ซึ่ง ไอซ์เนี่ยจะเป็นตัวแทนที่บอกสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อไปกับผู้บริโภค แล้วก็ให้มีความชัดเจนให้เข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือเรียกว่าครบจบในคนเดียวจริงอ่ะทีนี้พูดคุยกับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของทิปโก้ดีกว่า
ครับผม
น้อง IceParis เป็นไงบ้างฮะความรู้สึกหลังจากที่แบบแวบแรกเลยทิปโก้ติดต่อมา
อ๋อตอนแรกสุดเลยใช่ไหมครับเอาจริงๆเอาจริงๆเลยนะฮะ
ฮะ
รู้สึกตกใจครับ
ตกใจเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่บ้านผมจริงๆแล้วเนี่ย
นึกว่ามิจฉาชีพ
จะมี ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่นะ
คือจริงๆที่บ้านผมเนี่ยจะมีทิปโก้ติดบ้านอยู่แล้วแล้วผมก็จะแบบเฮ้ยมัมมี่ ดูสิทิปโก้ติดต่อมา
ชอบที่เรียกคุณแม่ว่าหม่ามี
อะไรเงี้ยผมก็เลยแล้วแบบ ใช่มัมมี่ครับใช่เป็นมัมมี่ของผมเองก็จะแบบก็จะไปบอกคุณแม่ก่อนเลยบอกว่ามัมมี่ดูสิทิปโก้ติดต่อมาแล้วเราก็เป็นคนเหมือนดื่มอยู่แล้วที่บ้านทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมาแน่ๆที่ติดต่อเรามาอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเริ่มมีใจสนุกแล้วฮะเริ่มแบบเอ๊ะแบบเขาพูดถึงแคมเปญนี้ขึ้นมาทิปโก้กับฮอลิกอะไรเรารู้สึกเอ๊ะมันเริ่มแบบไม่ได้เหมือนที่เราคิด
น่ารักมาก
เพราะว่าตอนแรกด้วยความที่พอเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมฮะเราก็รู้สึกว่าเออเราจะมาทำอะไรเนาะในแบบแคมเปญนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนคุณลูกค้าเคยพูดออกมาว่าจะให้ผมตอนแรกไปอยู่ในสวนส้ม
ในสวนส้มเหรอฮะ
ตอนแรก ในสวนส้มซึ่งมันก็เป็นภาพปกติใช่ไหมฮะที่เราจะคิดกันแต่ปรากฏว่าพอมาเป็นอย่างนี้ผมรู้สึกว่าเออเจ๋งมากมัน
ครับ
unique มากๆแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้าถึง แบบคนวัยเราอะครับผมมันรู้สึกว่าเออมันเท่มัน cool มันมีความแบบแปลกใหม่แหวกออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกเออสนุกสนุกมากๆแล้วก็อยากจะแบบเข้าไปทำอย่างเต็มที่ครับ
คืออย่างที่บอกทิปโก้ก็ต้องการสื่อสารไปยังคนรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นพรีเซนเตอร์ก็ต้องคุยภาษาเดียวกันกับคนรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะถึงจะคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
นะครับทีนี้กลับมาที่คุณสุวิชาดีกว่านะครับทำไมถึงต้องเป็นน้อง IceParis ฮะ จริงๆแล้วผมเชื่อว่ามีหลายคนเอาจริงเพราะว่า ลักษณะ character แต่สุดท้ายเนี่ยมันลงที่น้องไอซ์เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ค่ะก็คืออย่างเริ่มต้นนะคะก็คือเราก็มีวางไว้ว่าเอ้ยคนที่จะเป็นตัวแทนในการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายใหม่ก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ของเราเนี่ยเราอยากจะได้คนที่ มีความเป็นแฟชั่น มีความเป็น trendy แล้วก็มีในเรื่องของความ active นะคะแล้วก็ มี character ที่เป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็เข้าถึงง่ายทีนี้เราก็ลองrandom search ดูก็ปรากฏว่าเอ้ย คนนี้แหละใช่เลยต้องเป็น IceParis เพราะว่านอกจากอย่างที่บอกนะคะหน้าตาเนี่ยนอกจากจะหล่อเหลาบุคลิกดีหุ่นดีปรึ๊บรับแล้วเนี่ย
มือไม้อ่อนด้วย
character ของเขายังค่อนข้างแบบมีความขี้เล่นน่ารัก active active มากๆนะคะตอน shooting เนี่ยเต้นไม่หยุดตั้งแต่ตี 5ยัน5 ทุ่มเลยค่ะค่ะ
นี่เดี๋ยวจะมีพูดถึงตัว TVC ด้วย
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกนะคะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือการที่เขาสามารถสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายของเราให้เข้าใจได้ง่ายนะคะก็คือต้องเป็น IceParis เพื่อที่จะอินไว้หรือว่าเชิญชวนให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาในตลาดน้ำผลไม้แล้วก็ ตรงกับคอนเซ็ปต์เพื่อทิปโก้ทิปโก้สุดเหวี่ยงเพื่อชีวิตสุดมันค่ะ
นี่คือมันตรงภาพดีไปด้วย
ได้เลยครับผมวันนี้ก็จะเป็นม็อกเทลง่ายๆนะครับผมทำง่ายๆกินง่ายๆสำหรับทุกคนนะครับผมซึ่ง สิ่งเรียกว่าอะไร ingredient หลักของเราก็คือนี่เลยครับผมน้ำทิปโก้สายน้ำผึ้งของเรานะครับผมซึ่งเมนูนี้เนี่ยจะชื่อว่า TipCo HOLIC มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนน่าจะมีที่ตวงของตัวเองอยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมครับนี่เราจะเริ่มอย่างแรกเลยครับผมด้วยน้ำส้มสายน้ำผึ้งนะฮะ เราจะใส่ไป 45 ml ครับทุกคนเห็นไหมมันจะมีตัวเลข 45 อยู่นะครับผมตรงที่ตวงของเรามีไหมเอ่ย
ของเรา 45 อันนี้ครับก็คือจะเป็นอันนี้คือเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็น
อ๋อไม่มี
มีฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่
ครับ
ฮะทีนี้เราใช้ 45 เนี่ยคือเต็มฝั่งใหญ่เลยครับ
เต็มฝั่งใหญ่เลยนะครับ 45 ครับผมไปเลยครับมา
ใช่ครับผม
เต็มพอดีเลยนะฮะ
พี่ๆนักข่าวนะฮะอย่าเผลอกลืนน้ำลายนะครับตรงนี้
ปุ๊บเทใส่แก้วได้เลยครับ
เห็นแล้วหิวเลยโอ้โห
จริงๆเอาแก้ววางไว้บนนี้ก็ได้นะครับผม
โชว์ให้โลกรู้
โชว์ให้โลกรู้ไปเลยครับผม
ว่าน่าดื่มแค่ไหน
และต่อไปนะครับผมหลังจากใส่น้ำส้มใส่น้ำผึ้งของเราไปแล้วเราจะใส่ น้ำเลมอนครับผม 15 ml ซึ่งจริงๆอันนี้ทีมงานเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วเทอย่างเดียวครับผมง่ายๆปั๊บ ต่อไปก็ง่ายๆเหมือนกันครับผมเราจะใส่น้ำผึ้งลิ้นจี่นะครับผม 10 ml อันนี้ก็ เตรียมมาให้แล้วเหมือนกันเราก็เทอย่างเดียวครับผมเทสวยๆ
เทอย่างเดียวนะฮะ
เทสวยๆได้เลยฮะแอบดมได้นิดหน่อย หอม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 นี่
นะครับ
พอเราเท3อย่างเข้าไปด้วยกันแล้วนะครับผม หาที่คนของเราได้เลยครับเรามีที่คนไหมเอ่ยนี่ได้เลยใช้สิ่งนี้ได้เลยฮะคนให้เข้ากันเลยครับ ว้าบ แบบนี้เลยครับ yeah นี่มีดมมีเริ่มมีดมเริ่มมีดม หอมไหมฮะ
เป็นไงฮะชื่นใจไหมคือจริงๆแค่ได้กลิ่นน่ะผมเชื่อว่าความสดชื่นมาเยือนแน่นอน
ใช่ฮะแค่นี้ก็คืออยากสดแล้วแต่มันยังไม่จบแค่นี้ฮะ
ยังไม่จบนะ
มันยังไม่จบแค่นี้ครับผม
โอเค
ทำเสร็จแล้วนะฮะเราต้องใส่น้ำแข็งแต่ตู้น้ำแข็งเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2ตู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแบ่งกันเนาะเรา take turn กันใส่น้ำแข็ง
เดี๋ยวเรา ช่วยตักน้ำแข็งใส่ให้ก็ได้ครับ
โอเคครับผม ฝั่งนี้มีน้ำแข็งไหม
เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวพี่จุนจะไปเสิร์ฟให้ถึงที่นะฮะน้ำแข็งลงแก้วนะครับ
มาผมช่วยครับ
โอ้โหคนตักน้ำแข็งคนนี้เสื้อสีแดง เลท่อมาก นะ ก็คือวันนี้เนี่ยส่วนผสมที่ใช้ก็คือเป็นทิปโก้น้ำส้มสายน้ำผึ้งนั่นเองนะฮะเป็นส่วนผสมหลักเลยนะครับที่น้อง
ได้ไหมครับ มาครับ
IceParis เขาคิดค้นขึ้นมานะครับ ก็สามารถเอาไปลองทำชิมดื่มที่บ้านได้รับรองว่าเข้ากับซัมเมอร์นี้แน่นอนนะฮะ
อ่า
ได้แล้วใช่ไหมฮะเรียบร้อย
มีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะ ปกติเนี่ยที่บ้านน้องไอซ์ก็คือทำแบบนี้ชงเองดื่มเองนักเลงพอ
ผมดูเซียนขนาดนี้ก็คิดว่ายังไงล่ะฮะดูแบบ
เนี่ย
เป็นไงดูเหมือนเรียน
ขี้ขิงด้วยไม่ใช่อะไร
ดูเหมือนเรียนเหมือนทำมานานใช่ไหมฮะ
ทำเซียนเหมือนเรียนมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่า
บอกเลยนะ ได้ครับผมต่อไปนะครับผม
เพราะว่าวันนี้ทุกท่านเดี๋ยวได้ชิมด้วย
ง่ายๆเลยครับผมเราจะต้องท็อปปิ้งด้วยนี่เลยครับผม Tipco Easy Yuzu นะครับผมเราจะ top จนกว่าจะเต็มเกือบเต็มไปเลยกันทีเดียวนะฮะไปลุยเลยครับ
โอ้ถ้าเกิดว่าเทเยอะขนาดนี้ผมไม่เรียกท็อปปิ้งนะฮะ <laughs> อันนี้คือแบบครึ่งแก้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมหลักที่ทำให้ความอร่อยความสดชื่นนั้น
ผลไม้ทิปโก้
เกรียวกราวนะฮะโอ้โหเป็นยังไงบ้างนะครับพบเจอกับสุดหล่อวันนี้พร้อมหรือยังฮะ อุ้ย ฟังดูไม่พร้อมเท่าไหร่เลยขออีกเทคได้ไหมไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมส่งไวไปใช่ไหมพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะได้พบกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดจากทิปโก้ครับขอเชิญรับชมโชว์เลย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ผับผลไม้ทิปโก้ ที่นี่เราคัดสรรผลไม้คุณภาพพร้อมเสิร์ฟให้กับ เด็กรุ่นใหม่
และเด็กรุ่นใหญ่ และที่ลืมไม่ได้เลย สตรีมีมันส์ ดีครับ จะสายสวยหรือสาย ไปแล้วก็ไม่สายเกินไปที่จะใส่ใจตัวเอง สำหรับคนเหงาเรามี Food with Benefit
สิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
ที่นี่มีทุกอย่างสำหรับทุกคน แม้มาผับนี้ไม่มีโล่งแน่นอน เพราะทุกคนเท่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ผับผลไม้ทิปโก้ ที่นี่เราคัดสรรผลไม้คุณภาพพร้อมเสิร์ฟให้กับ เด็กรุ่นใหม่ และเด็กรุ่นใหญ่ และที่ลืมไม่ได้เลย สตรีมีมันส์ ดีครับ
Welcome to Star Society.